ก็ขอกราบสวัสดีนะนาตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่องเต่าเอ๋ยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะพามาตกปลาช่อนนะครับด้วยนี่ครับผม นี่ ฮันเตอร์ V6S ครับเปลี่ยนใบหลิวเป็นใบหลิวคู่นะครับผม เดี๋ยวมาลองเดี๋ยววันนี้เราจะได้กี่ตัวครับเดี๋ยวไปรอติดตามรับชมกันได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเต่าเอ๋ยด้วยนะครับผม ไปอย่าไปลุยหาปลาช่อนกันเลยครับผมวันนี้จะวัดเต็มข้อเลยนะฮะวันนี้จะมันแค่ไหนก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับไปลุยกันเลยครับ นี่ครับเราก็อยู่กันหมายเดิมครับหลังโรงสีนะฮะแล้ววันนี้ครับ เขาทิ้งน้ำอีกแล้วครับผม น้ำไหลลงมาจากข้างบนนี่นะฮะ ผมมีเห็นวันๆอยู่นะครับน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับเดี๋ยวเราลองตีผ่านๆดูนะฮะว่าจะน่าจะมีตัวอยู่นะครับผมไปเราลงไปตีมุมนู้นฮะ แล้วตีเข้ามาในนี้ฮะตีห่างๆหน่อยนะครับผมไปลุยกันเลยครับผม ค่อนข้างจะลงยากหน่อยครับ มันชันนะครับ อยากมุมนู้นปล่อยมันก่อนเดี๋ยวลอง ดูมุมนี้ก่อนครับท่านผู้ชม เผื่อมีตัวซ่อนอยู่ ชั่นใบเคาะ น่ากินสุดๆ เงียบเลย มาเลยครับ ตรงนี้เลย ลุกตีเข้าป่าเลยฮะ ต้องมีตัวกัดสิครับ ย้ำไปเรื่อยๆครับ มันต้องมีกัดเราสักโบกแหละ อุ้ยมีตัวดันน้ำมา มีตัวดันน้ำมา ดันน้ำไปไหนไม่รู้นะฮะ นี่ไง สายวิ่งแล้ว เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ไอ้ นี่ไซส์สวยเลยฮะ อุ้ย กัดฮันเตอร์ V6S นะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะฮะ เราจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่า ลุยเลยครับ ผมว่ามันน่าจะมีหลายตัวแหละครับ โอ้ย มีปลาจิบตรงนี้ ปล่อยมัน กลับมาหมายเรา หมายเดิม ที่เดิมเพิ่มเติมปลาตัวใหญ่ มันหลบอยู่ในป่ากันครับ ยำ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 ในนั้นเนี่ย วิ อุ้ย จุ๊บมันจุ๊บมันจุ๊บก็ท่านผู้ชม ข้างนอกไม่ออกมากัด กัดข้างใน กัดข้างในหย่อนไหมอะหย่อนไหม ออกไปแล้วออกไปแล้ว น่าจะออกไปแล้วฮะ น่าจะตื่นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราพักมันแป๊บนึงฮะ มา เราลองดูใหม่ครับ เราปล่อยไว้สักพักแล้ว นี่ไง โอ้โห หมายแรกก็เอาเลย อมไม่ถนัดอยู่แล้ว เอาไหม มีตัวกัดอยู่แน่ เฮ้ย มีตัวกัดอยู่แน่ เฮ้ย อยู่ดิครับ อยู่ดิครับ แอม2มาแล้วโอ้โหกัดฮันเตอร์ V6S นะฮะ ไปเดี๋ยวรอดูตัวต่อไปมันต้องมีตัวเพิ่มนะครับ ดูแล้วมันน่าจะมีหลายตัวนะฮะ เดี๋ยวเราต้องใจเย็นๆครับต้องรอมันแบบหายตื่นแล้วคอยมันตกใหม่ครับมันถึงจะกัดดีนะฮะ ไปเดี๋ยวเรา รอดูตัวต่อไปแล้วเราจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ ไปติดตามรับชมได้เลยครับ ครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะมีหลายตัวเพราะว่า แต่ต้องรอเวลาหน่อยครับมันตื่นนะฮะ เดี๋ยวมารอติดตามชมแล้วว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับหมายนี้ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ได้นะครับ มันจะกัดอยู่ที่เดิมๆนะครับผมเพราะว่ามันต้องมาออนะ ขึ้นน้ำตรงนั้นนะฮะ เราก็ตีตรงเดิมๆนะครับ ตีที่เดิม พอเริ่มไม่มีตัวกัดเราก็หยุดก่อนนะฮะ ตก เราเน้นข้างนอกดีกว่า กัดแล้ววัดได้แน่นอนฮะ ไป เดี๋ยวเราทิ้งระยะไว้สักพักนะฮะ มาตกทีน่ะมันก็มี ตาม ก็ให้ตกอยู่เรื่อยเลย นี่ไงเรา อยู่เรื่อยเลย นี่ไงเรา อือ อือหืออือหืออือหืออ้าวโหหลุดเลย โอ้ย ยังโหดท่านผู้ชม โอ้โห ยังโหดอะ เฮ้ยน่าเสียดายครับ ไปเดี๋ยวรออีกสักพักอะเดี๋ยวมาเอาใหม่เดี๋ยวมาดูว่าหมายนี้ได้กี่ตัวแน่ มาทางนี้มั้งครับ ตีขึ้นน้ำไปแล้วครับแล้วก็ หย่อนลงมา ทีนี้น่าจะ work อยู่ฮะนี่ไง โอ้โห โอ้โห กัดตัวเล็กนะฮะ เดี๋ยวเราพักมันก่อนครับ น้องใหม่น้องใหม่ มันมีตัวใหญ่ๆมั้งนะ ไปไหนกันหมดแล้วเล่า มีตัวโดดมีตัวโดด ตัวไม่โต โดดขึ้นน้ำตัวไม่โต ขยับแต่ไม่กัด อย่าติดต่อนะ ติดมานี่หมายแตกนะ มับ เงียบเลยท่านผู้ชม <coughs> เราไปหาดูหมายข้างนอกดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวคอยย้อนกลับ มาตีซ้ำเนี่ย ไปเลยครับ แบบนี้กันบ้างครับท่านผู้ชม มีตัวกัดหรือเปล่า น่าจะมีตัวกัดนะ วิ หนีแต่ตัวไม่โตครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะกินเบ็ดเราได้หรือเปล่านะฮะ เอาหายไปไหนแล้วเรา หายไปแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไง อยู่ที่ครับบอกแล้วมันอยู่ตรงนั้น นี่ไซส์ไม่โตเท่าไหร่นะฮะ แต่กัดเต็มปากเลยครับ นี่ครับ ฮันเตอร์ V6S นะฮะ ใช้งานได้ดีจัดๆเลยฮะไป ลุยกันต่อเราจะได้ตัวเพิ่มเราเดี๋ยวเราได้กลับไปหมายเดิมแล้วครับ ลุยต่อครับ ไป กลับมาที่เดิมครับผม ไม่รู้ว่าปลามายัง ไป ลงไปดูเลยฮะ ปล่อยไว้ไปเป็นชั่วโมงแล้ว โอ้โหนั่น
เงียบกริบเลย อะไรวะเนี่ย มันใส่ไปดิ ไกลไกล โอ้โหตัวเล็กตัวเล็ก เรียบร้อย หมายแตก
เออเรียบร้อย ก็สรุปครับเพื่อนๆครับ ก็ถือว่าโอ้กัดเอามันเลยนะครับกับ ฮันเตอร์ V6 นะครับใครยังไม่ได้ลองใช้ก็ไปหามาลองใช้กันได้นะครับผมแล้ววันนี้ครับถือว่าได้ไปหลายตัวเลยนะครับผมกับ ฮันเตอร์ V6 นะครับ S นะครับผมเป็นไซส์เล็กนะครับก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาไปตกที่ไหนและใช้เหยื่ออะไรก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเต่าเออด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ